สมัยเลย นี่สวยฉันตัดมาเนี่ยชุดเนี้ยอย่าง
อืม
ฮะ
สวยเลย
อีพึ่ง
มึงไหนแล้วอีหมอนน้องแกแกบ้าเปล่า
พี่เมืองจะทำอะไรฉัน
อุ้ยแกนี่มาตกตกใจ นี่นี่ แกนี่เนาะ
กูขอโทษ เปิดชักดาบ
แล้วมึงก็เหมือนกันที่จริงเลยอีพึ่งอีหมอนเหมือนกับกูแฝดกูเลยปวดหัวไปหมดบางทีก็เรียกผิดเรียกถูก
เมือง พี่ ฉันน้องสาวพี่ยังไงเล่า
นี่นึกนึกว่าแกจะไม่มางานแต่งน้องซะอีกเดี๋ยวฉันไปจัดสำรับดีกว่าเดี๋ยว
นี่ ไปเมือง เออ
เออ
กินข้าวก่อนนะแล้วเองก็ไปเปลี่ยนชุดดีดามาด้วยมันใส่ชุดอะไรไม่เป็นมงคลเลยใส่สีดำ
พี่เมืองนี่ฉันดีใจนะว่าพี่เนี่ยจะมาแต่งงานกับฉัน
ใจเย็นนะ
นี่พี่รู้ไหมฉันรู้ว่าถึงแม้ว่าพี่จะมีงานกิจราชการเยอะแต่อย่างน้อย พี่สัญญาแล้ว ว่าจะมาในงานแต่งงานของฉันฉันก็ดีใจพี่รู้ไหมฉันนี่ตัดชุดเจ้าสาวมาเนี่ย
เออ แล้วทำไมมึงใส่สีดำ
เอ้า ไอ้คนหนึ่งแหละ
ทำไมไม่ใส่สีขาวฮะ
ไอ้คนหนึ่งแหละ สีขาวเจ้าสาวที่ไหนเขาก็ตัดสีขาวกัน ฉันว่านะลองตัดสีดำบ้างพี่รู้ไหมสีดำมันเป็นรักอมตะไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนๆก็รักตลอดไปอะพี่ดูสิความหมายก็ซึ้งนะ อ่ะอ่ะ นี่พี่ พี่เป็นอะไรอ่ะวันนี้เป็นงานแต่งงานของฉันพี่ควรจะยิ้ม เดี๋ยวนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่
เป็นท่าปล่อยลำพึงนะฮะ
นี่ ได้รางวัลแล้วนี่ ก็ยิ้มมั่งสิ ยิ้มสิพี่วันนี้เป็นวันแต่งงานของฉันนะ
พี่ยิ้มไม่ค่อยออกหรอก
เอ๊ะ นี่อกหักจากสาวๆหรือเปล่า
พี่ไม่ได้อกหักหรอก ตั้งใจ กลับมาบ้านมาเจอเอง คิดถึงน้อง เพราะพี่อาจจะมาเจอเองเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้อีมึงอีหมอน
พี่เมือง พี่เมืองพูดอะไรอ่ะ ไม่เอานะพี่ วันนี้เป็นวันมงคลของฉัน พี่อย่าพูดจาแบบนี้ฉันไม่สบายใจสิจ๊ะ
ก็ได้วันนี้เป็นวันมงคล ก็นั่นน่ะสิ พี่ภารกิจมากมายคำว่าเป็นวันสุดท้ายเนี่ย อาจจะมาจากพี่อาจจะไม่ว่างกลับมาบ้านมากนัก ก็อย่าคิดมากเลยเดี๋ยวรอกินข้าวกินปลา
พี่ไม่มีอะไรแน่นะ
จะว่าไม่มีก็ไม่มี
ถ้าหากว่า พี่มีเรื่องอะไรอ่ะ ฉันเป็นน้องสาวของพี่ พี่บอกฉันเผื่อฉันจะช่วยแบ่งเบาความทุกข์ของพี่ไปบ้าง นะ ฉันไม่ได้เจอกับพี่นานแล้ว
ว่าไป
ฉันอยากจะรู้
หน้ามึงเหมือนลำพึงจริงๆนะไอ้หมอนเนาะ
อ้าว ก็ฉันเหมือนนะสิตั้งแต่เกิดมาคนก็ทักฉันอะว่าหน้าฉันเหมือนลำพึงลำพึงก็หน้าเหมือนฉัน
ต่างกันที่ไฟฝีขี้แมงวันแค่นั้นเอง
เออเนอะ
แต่พี่บอกให้นะ ที่พี่พูดว่าพี่มาเป็นครั้งสุดท้าย เพราะพี่รับคำสั่งจากพระองค์ท่านชัยสิทธิ์ ให้พี่มาตัดหัวรำพึง เพราะว่ารำพึงได้รับโทสานุโทษ จากการที่ไปท้องกับองค์ราชบุตรนรังสรรค์ พี่รับคำสั่งมา ประการสำคัญองค์นรังสรรค์มีพระคุณเหนือชีวิตพี่ ทำให้พี่ มีชีวิตใหม่ ทำให้เองอยู่อย่างสุขสบาย พี่ทำไม่ได้ เพราะรำพึงตั้งท้องอยู่ พี่ปล่อยรำพึงไปแล้วเนาะ แต่คนที่จะต้องตายแทนรำพึง ก็คือพี่ พี่โบน
พี่เมือง
พี่จะต้องจับแต่ตาย
ทำไมเป็นอย่างนี้อะพี่ พี่เป็นคนดี พี่ฆ่าเขาไม่ได้ แต่พี่ก็ต้องตายเองอย่างนั้นเหรอ
ผู้เด็กในท้องคือสายเลือดองค์นรังสรรค์พี่ทรยศองค์นรังสรรค์ไม่ได้ ที่มาหาเองในวันนี้ มาเพื่อยินดี และพี่ก็จะมาลา รับรู้เท่านี้ก็พอแล้ว ยิ้มสิ ไม่ต้องร้องไห้นะ วันนี้ เองจะต้องมีความสุขที่สุด เองจะต้องมีชีวิตดำเนินไปข้างหน้าต่อ
จ้ะพี่
พี่จะเป็นอะไรช่างมัน พี่ก็อายุมากแล้วก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่ง ตายวันตายพรุ่งไม่รู้ยิ่งเป็นนักรบเกิดศึกสงครามก็ไม่รู้วันตายอยู่ดี แต่น้องอยู่บ้านต้องมีชีวิตใหม่ อนาคตอาจจะมีไอ้ตัวเล็ก ยังไงก็แล้วแต่ อีพึ่ง
ฉันสมอน
เออสมอง
พี่เรียกผิดเรียกถูกอยู่เรื่อยเลยนะ
ก็หน้ามึงเหมือนกันขนาดนี้
ไม่เป็นไรหรอกนะพี่ ฉันรู้แล้วความทุกข์ของพี่ ฉันเข้าใจ เพื่อทหาร พี่ต้องทำเพื่อบ้านเมือง พระคุณ พี่ก็ย่อมทดแทน ฉันเข้าใจพี่วันนี้เป็นวันดีนะพี่กลับเข้าไปอาบน้ำอาบท่าและพี่ก็รีบกลับออกมากินข้าวกินปลากับฉันฉันจะรอพี่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวพี่อาบน้ำอาบท่าก่อน แต่พี่รีบออกมานะ
จ้ะ
หน้ามึงเหมือนอีพึงจริงๆวะอีหมอน
พี่เมือง พี่เมืองพูดย้ำกับฉันนะ ว่าฉันหน้าตาเหมือนลำพึง ทำไมล่ะที่ฉันเกิดมาหน้าตาเหมือนลำพึง ทั้งที่ไม่ใช่คู่แฝด แล้ววันนี้ พี่เมืองกำลังจะตาย พระคุณของพี่เมืองนั้น เลี้ยงดูฉันมาชาตินี้ทั้งชาติฉันก็ตอบแทนบุญคุณของพี่ไม่หมด พี่มาน ฉันรักพี่นะ ฉันหวังว่า ผู้ชายคนที่ฉันรักคนเดียวคนที่จะได้แต่งงานเป็นคู่ผัวตัวเมียกับฉัน ฉันดีใจอะพี่ ฉันดีใจที่วันนี้พี่จะแต่งงานกับฉัน แต่ว่าวันนี้ สมอนมันบุญน้อยซะแล้วจ้ะ วันนี้ ถึงแม้ว่าฉันจะรักพี่เท่าไหร่ แต่ฉันก็รักพี่เมืองมากกว่า พี่มาน ฉันขอโทษนะพี่ ฉันขอโทษนะ ยืนมองมัวกลัวพี่จะมวย คิดหาทางช่วย พี่ฉัน น้ำตาตกอกตื้นตัน ตกอยู่ในคัน แก้ไข พี่มา ยดา อภัยฉันด้วยสมอนตายเพราะช่วย พี่ชาย ฉันลาก่อน พี่มานฉันขอโทษ
อีพึ่ง อีหมอน พี่หมอน หมอน หมอนเอาพี่ มึงฆ่าตัวตายทำไม ตายแทนพี่ทำไม มันตายเพื่อพี่ เสียสละหัวตัวเอง เพื่อรักษาหัวพี่ไว้ ได้ ได้น้อง เอาโหสิกรรมให้พี่พี่ขอหัวเอง
ในที่สุดเจ้าเมืองก็ตัดหัวน้องสาวเพราะรู้ว่าน้องสาวนั้นหวังดี เสมอออกมา เห็นภาพน้องสาวหัวขาด และพี่ชายโดดลงหลังเรือนไปเกิดอะไรขึ้น
พี่เมืองฆ่าน้องทำไม
หยุดก่อนตรงนี้เลยหยุดก่อนตรงนี้เลยตั้งแถวรอเลยนะเดี๋ยวคอยดูเจ้าสาวฉันนะสวยที่สุดเลย
ไอ้เหมือง
หมอน
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
พี่หมาก่อนเอาร้องห่มร้องไห้ในวันดีๆเนี่ยแกมาร้องไห้ทำไม
สมอนตายแล้ว
แกพูดอะไรของแกเนี่ย
ไม่เชื่อเข้าไปดูสิ
สมอน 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 สมอน
ไม่จริง
สมอน
เอ็งกับพี่ชาย
สมอน สมอน ต้องยืนอาวรณ์หวั่นไหว กระวนกระวายว้าวุ่น ไม่ได้ เคียงคู่ กับแม่คุณ แม่เนื้อละมุน รู้ไหม ในว่าอีมอนบอกรักสมานแล้วตายนี้มัน ทำไม สมอน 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 พี่หมอ มันเกิดอะไรขึ้น
พี่เมืองพี่เมืองมาบ้านแล้วพี่เมืองก็ตัดหัวน้องไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เมือง ไอ้เมืองมันตัดหัวสมอนเหรอ ได้ วันนี้แหละ กูไอ้หมานจะเป็นคนตัดหัว เมืองเอง
กลายเป็นความรักผสมความเศร้าวันแต่งกลายเป็นวันตายแล้วจะเกิดอะไรตามมาอีกชมการแสดงกันต่อนะฮะ
ขวัญเมือง
ไพรรำพึง
ขวัญเมืองจะฆ่าเมียฉันหรือยังไอ้ขวัญเมือง เจ้าอย่าทำอย่างนั้นนะขวัญเมือง
ไอ้เมือง มึงพาความรักสำหรับกูกับอีหมอนวันนี้กูไอ้หมานจะตัดคอมึงเอง ไอ้เมือง
ไอ้เมืองไอ้เมืองอยู่ไหนวะ มึงอย่าเป็นอะไรนะ แล้วไปไหนกันหมดวะเงียบจังวะ เอ้ยไอ้เมือง
พี่หมอน เมียก่อนพี่เนี่ย ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะพี่หมอน พี่หมอนน้องพี่
ขวัญเมือง ขวัญเมือง ขวัญเมืองจะ ไอ้เมือง
เรื่องอะไรวะกูยังไม่หมดตัวอีก
ไหนมึงบอกมึงรักกู มึงรักกูไม่จริงเมียกูมึงยังฆ่าได้
ไม่
กูจะฆ่ามึงไอ้ขวัญเมือง
ไม่พระเจ้าค่ะ ไม่พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
มึงจะหนีไปไหน
บอกท่าน
ยังไงวันเนี้ยมึงฆ่าเมียกูกูจะฆ่ามึง
ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ ไม่ใช่
ไอ้เมือง
ติดตามชมกันต่อ
ตามมาไป
ยังไม่ได้พูดเลย
ไอ้เมือง เมืองมึงอยู่ไหนวะ กูไอ้หมานจะตัดคอมึงไอ้เมือง
ยิ่งดึกยิ่งสนุกกันอย่างแน่นอนสำหรับทีมงานของเพกรพรเทพพรทวี
พระองค์ท่าน เราไม่จะไม่ทำไม่ใช่
ไอ้เมือง มึงเป็นพี่ชายภาษาอะไร
ไอ้หมาน
มึงฆ่าอีหมอนในลงคอ
ไม่
มึงพาความรักสำหรับกูกับไอ้หมอนวันนี้แหละกูจะตัดหัวมึงเองไอ้เมืองไอ้ชาติชั่ว
มึงฟังกูก่อน มึงฟังไงผลกูก่อนฟังก่อน ไอ้หมานมึงฟังไงผลกูก่อน
เมืองมึงไปไหนกูไปไหน
ฟังไงผลกูก่อน
ไอ้เมือง
อย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนครับผมเรามีฉากหวาดเสียวอีกเยอะเลยครับผมให้ผู้ชมได้รับชมกันครับ
ไอ้หมาน ช่วยกู
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
กูไป
แล้วไปไหนเนี่ย
ไอ้เมือง เฮ้ย มึงอย่าบอกนั่นว่า หัวหรือแตงโมวะ
หัว
หัว
เออ
นี่แสดงว่ามึงตัดหัวไอ้พึงน้องกูเหรอไไอ้เมืองน้องกูกำลังมีลูก
ไม่ไอ้ไอ้เมืองมากูก่อนมึงจริงๆกูไอ้พ่อ
คำอธิบายของเจ้าเมืองนั้นไม่มีความหมายสำหรับใครต่อไปแล้ว ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร ทุกคนต่างลุมมาที่เจ้าขวัญเมืองคนเดียว
ไอ้เมือง
กูจะฆ่ามึงไอ้ขวัญเมือง
อย่า
อย่าอยู่เลย
เฮ้ยใครจะฆ่าไอ้
ตายที่ขาด
ตาย
เมือง
ต
สักทางนะ
เฮ้ย
าย
เฮ้ย
ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานการแสดงของพรเทพพรทวีคืนนี้หมดเวลาลงแล้ว